วันนี้ผมจะตามแม่ไปนะครับ แม่จะไปฟันไม้ข้าวหลาม แล้วจะมาทำข้าวหลามกะทิกันครับ ตามแม่ไปเลยครับ กำลังขึ้นดอยครับ ดอยสูงมากเลยเนี่ย มาดูวิวดูบรรยากาศสักหน่อย นี่ครับต้นปาล์ม เป็นสวนปาล์มนะครับเนี่ย นี่นะครับไผ่ข้าวหลาม ต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะฟันสักเล่มนะครับ เล่มเดียวก็พอนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ไม้ข้าวหลาม เราจะมาหลามกันวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับตัดมาให้ดูครับ ข้างในมันจะเป็นเยื่อบางๆขาวๆนะครับ เนี่ยข้างในจะเป็นเยื่อบางๆขาวๆไอ้ตัวนี้แหละครับที่ติดกับข้าวนะครับ นี่ครับมันเป็นเยื่อบางๆขาวๆ ครับเช้าวันนี้ผมจะมาทำข้าวหลามกะทินะครับ นี่ครับข้าวนึ่งที่แช่ไว้เมื่อคืน แต่เราจะเอามาคั่วก่อนนะครับคั่วกับกะทิก่อน คั่วในหม้อนี้นะครับ ครับใส่ข้าวสารลงไปแล้วครับ เอามาคั่วกับกะทินะครับจะได้หอมๆอร่อยนะครับ เป็นสูตรของผมเองนะครับใครอยากทำก็ทำได้นะครับ
เก่งมากเก่งมากแน่นอน
ครับ ใส่เกลือครับ ใส่เกลือใส่ น้ำกะทิ อยากให้ข้นๆก็ใส่หมด กล่องนี่เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่หมดเลยนะครับซอง5 บาทเนี่ย ก็หาช้อนมาโคนครับ นะล้างให้ป้าๆหน่อย มาเอาละ คนครับคนให้เข้ากันครับ น้ำกะทิ น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือ มาคนให้เข้ากัน เราจะรอแป๊บหนึ่งนะครับรอให้มัน ได้ที่แล้วยกลงมาใส่บอกไม้ไผ่เลยครับ ได้ที่แล้วเราก็ยกลงนะครับ ยกลงก็รอให้มันเย็นสักหน่อยแล้วเราก็จะมาใส่บอกไม้ไผ่กันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเบาะไม้ไผ่ก่อนนะครับ นี่กำลังร้อนๆอยู่รอให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่ง นะครับ มายัดใส่บอกไม้ไผ่นะครับ ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงเดี๋ยวมันจะนี่ พอประมาณ ตอกตอกนิดนิดหน่อย ใส่มันเต็มเต็มก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ต้องตอกแรงตอกเบาๆ ยัดใส่บอกเสร็จแล้วเราก็เอามาหลามเลยนะครับ หลามอย่างนี้ครับ ทิ้งไว้ให้มันสุกสัก 30 นาทีก็ได้ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟอ่อนๆถ้าใช้ไฟแรงแล้วมันก็ไหม้หมดแล้วครับ ค่อยๆเผาไป ทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวเราจะมาปิด หัวจุกมันไว้นะครับ ครับใส่บอกเสร็จแล้วเอามาหลามเลยครับ ค่อยๆหลามไปทีละนิดทีละนิด ใช้ไฟแรงก็ไม่ได้นะครับไหม้หมดครับ เดี๋ยวข้างในจะไม่สุกอีกมันต้องใช้ไฟอ่อนๆมันต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม ที่มัน สุก แล้วนะครับ ลองมาผ่าดูว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับสุกแล้วครับ แกะออกมาก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ปุดาลองชิมดูสิ อร่อยไหมครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นี่แหละ